ในหน้าประวัติศาสตร์แห่งแผ่นดินสุวรรณภูมิ ยามเมื่ออาณาจักรสุโขทัยเริ่มคล้อยคลายอำนาจลง ได้มีบุรุษผู้หนึ่งปรากฏกายขึ้น ราวกับถูกลิขิตจากฟากฟ้า พระองค์คือบุรุษปริศนาที่นักประวัติศาสตร์ยังคงถกเถียงถึงที่มา คือผู้นำผู้มีสายพระเนตรยาวไกลที่มองเห็นชัยภูมิแห่งอนาคต และคือปฐมกษัตริย์ ผู้ทรงวางศิลาฤกษ์แรกให้แก่มหานครอมตะนามว่า กรุงเทพทวารวดีศรีอยุธยา อาณาจักรที่จะรุ่งเรืองและยืนยงนานถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี นี่คือมหากาพย์แห่งพระราชประวัติของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง เพื่อที่จะเข้าใจถึงการอุบัติขึ้นของมหาบุรุษผู้สร้างกรุงศรีอยุธยา เราจำต้องเดินทางย้อนกลับไปสู่ภาพของดินแดนลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาในราวพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า ช่วงเวลานั้นคือยุคแห่งการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญ แสงแห่งยุคทองของอาณาจักรสุโขทัยทางทิศเหนือได้เริ่มหรี่โรยลง หัวเมืองประเทศราชต่างๆ เริ่มแข็งข้อและแยกตัวเป็นอิสระ ในขณะที่อิทธิพลของจักรวรรดิขอมโบราณแห่งนครธมแม้จะเสื่อมถอยไปมากแล้ว แต่ก็ยังคงทิ้งมรดกทางวัฒนธรรม การปกครองและความเชื่อแบบเทวราชาไว้ในดินแดนแถบนี้อย่างลึกซึ้ง โดยมีศูนย์กลางสำคัญอยู่ที่อาณาจักรละโวลพบุรี ในขณะเดียวกันนั้นเอง ทางฟากตะวันตกและตอนล่างของลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ก็มีแคว้นของคนไทยอีกแห่งหนึ่งที่กำลังทวีความสำคัญ และสั่งสมความมั่งคั่งขึ้นมาอย่างเงียบๆ นั่นคือ แคว้นสุพรรณภูมิ สุพรรณบุรี ซึ่งเป็นศูนย์กลางการค้าและอู่ข้าวอู้น้ำที่สำคัญ ดินแดนสยามในขณะนั้นจึงมิได้มีศูนย์กลางอำนาจเพียงแห่งเดียว แต่มีลักษณะเป็นนครรัฐหรือแคว้นน้อยใหญ่ที่ต่างก็มีอำนาจและอิทธิพลในพื้นที่ของตนเอง แผ่นดินกำลังรอคอยการมาถึงของผู้รวบรวมคนใหม่ ที่จะสามารถหลอมรวมความแตกต่าง และสร้างศูนย์กลางอำนาจแห่งใหม่ที่เข้มแข็งกว่าเดิมขึ้นมา และท่ามกลางฉากประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อนนี้เอง พระเจ้าอู่ทองได้ปรากฏพระนามขึ้น ทว่าคำถามที่ยิ่งใหญ่และเป็นปริศนาที่ท้าทายนักประวัติศาสตร์ไทยมาทุกยุคทุกสมัยก็คือ พระองค์ทรงเป็นใครและมาจากที่ใด พระราชประวัติในช่วงต้นของพระเจ้าอู่ทองนั้น คลุมเครือและเต็มไปด้วยทฤษฎีที่หลากหลาย ไม่มีหลักฐานชั้นต้นใดที่บันทึกไว้แน่ชัด ทำให้เรื่องราวของพระองค์เปรียบเสมือนตำนานที่ต้องอาศัยการปะติดปะต่อจากพงศาวดาร ตำนานเมือง และหลักฐานทางโบราณคดี ซึ่งแต่ละแหล่งก็ให้ภาพที่แตกต่างกันไป ทฤษฎีที่หนึ่งซึ่งเป็นที่เชื่อถือกันมาอย่างยาวนาน กล่าวว่า พระเจ้าอู่ทองทรงเป็นพระราชบุตรเขยของเจ้าเมืองอู่ทองโบราณ ซึ่งสันนิษฐานว่าอยู่ในเขตจังหวัดสุพรรณบุรีในปัจจุบัน และได้ขึ้นครองเมืองต่อจากพระสสุระพ่อตา เมืองอู่ทองในยุคนั้นเป็นเมืองท่าการค้าที่สำคัญและเจริญรุ่งเรืองอย่างยิ่ง แต่ต่อมาได้เกิดโรคระบาดร้ายแรง บ้างก็เป็นอหิวาตกโรค ทำให้ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก จนไม่สามารถอาศัยอยู่ต่อไปได้ พระเจ้าอู่ทองจึงทรงตัดสินพระทัยอพยพผู้คนหนีโรคระบาดลงมาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อแสวงหาชัยภูมิสำหรับสร้างเมืองหลวงแห่งใหม่ ทฤษฎีที่สองซึ่งได้รับความนิยมในหมู่นักวิชาการสมัยใหม่ เสนอว่า พระเจ้าอู่ทองอาจทรงมีเชื้อสายมาจากราชวงศ์ทางเมืองละโว ซึ่งเป็นศูนย์กลางอำนาจเก่าของขอม และมีความสัมพันธ์อันดีกับราชสำนักจีน ทฤษฎีนี้ชี้ให้เห็นว่า การสร้างกรุงศรีอยุธยา คือการสืบต่ออำนาจและความรุ่งเรืองของละโว โดยมีพระเจ้าอู่ทองเป็นผู้นำในการย้ายศูนย์กลางอำนาจมายังทำเลที่เหมาะสมกว่าเดิม และชื่อรามาธิบดีก็อาจเป็นการอ้างถึงพระรามในคติฮินดู ซึ่งเป็นที่นิยมในราชสำนักที่รับอิทธิพลขอม ทฤษฎีที่สามที่มีความน่าสนใจไม่แพ้กัน คือแนวคิดที่ว่า พระเจ้าอู่ทองทรงเป็นพ่อค้าใหญ่ชาวจีนผู้มั่งคั่ง หรืออาจเป็นผู้สืบเชื้อสายมาจากตระกูลพ่อค้าทางเมืองเพชรบุรี ซึ่งเป็นเมืองท่าสำคัญบนชายฝั่งทะเล ทฤษฎีนี้มองว่าการสร้างกรุงศรีอยุธยา คือโครงการทางเศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่ เพื่อสร้างเมืองท่าแห่งใหม่ที่สามารถควบคุมเส้นทางการค้าทางบกและทางทะเลได้อย่างสมบูรณ์ นอกจากนี้ยังมีทฤษฎีอื่นๆ อีกมากมาย ที่เชื่อมโยงพระองค์เข้ากับตำนานท้องถิ่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตำนานพระเจ้าสายน้ำผึ้งหรือความสัมพันธ์กับแคว้นสุพรรณภูมิ แม้ว่าเราจะไม่มีวันได้คำตอบที่แน่ชัดว่า ทฤษฎีใดคือความจริง แต่ปริศนาเหล่านี้กลับยิ่งทำให้พระราชประวัติของพระเจ้าอู่ทองเปี่ยมด้วยเสน่ห์และมนต์ขลัง สิ่งหนึ่งที่ทุกทฤษฎีมีร่วมกันและไม่อาจปฏิเสธได้ก็คือ พระเจ้าอู่ทองทรงเป็นผู้นำที่เปี่ยมด้วยพระปรีชาสามารถและพระบารมีอย่างหาตัวจับได้ยาก พระองค์ทรงเป็นนักแสวงหาและนักสร้างสรรค์ ไม่ว่าพระองค์จะทรงเป็นเจ้าชาย พ่อค้า หรือผู้ลี้ภัยจากโรคระบาด พระองค์ทรงมีความสามารถในการรวบรวมผู้คน ทรงมีสายพระเนตรอันแหลมคมในการมองหาชัยภูมิที่เหมาะสม และทรงมีวิสัยทัศน์ที่จะสร้างอาณาจักรแห่งใหม่ที่แตกต่างและยิ่งใหญ่กว่าเดิม พระองค์ทรงเป็นบุรุษแห่งยุคสมัยอย่างแท้จริง ทรงสามารถหลอมรวมเอาวัฒนธรรมและกลุ่มอำนาจที่แตกต่างกันเข้ามาด้วยกันได้ ทั้งอิทธิพลของขอมจากละโว ความเข้มแข็งของไทยจากสุพรรณบุรี และความมั่งคั่งจากเส้นทางการค้าทางทะเล การปรากฏตัวของพระองค์จึงเปรียบเสมือนการมาถึงของจุดสมดุลที่สยบความขัดแย้งและสร้างเอกภาพขึ้นมาใหม่ ปฐมบทชีวิตของพระเจ้าอู่ทองอาจจะยังคงเป็นปริศนา แต่การกระทำของพระองค์หลังจากนั้นได้กลายเป็นประวัติศาสตร์ที่ชัดเจนและยิ่งใหญ่ บุรุษปริศนาผู้นี้กำลังจะนำพาผู้คนของพระองค์ออกเดินทางครั้งสำคัญ เพื่อค้นหาแผ่นดินแห่งพระพรหมที่จะกลายเป็นที่ตั้งของมหานครอันเกรียงไกร และจะทำให้พระนามรามาธิบดีของพระองค์ ถูกจารึกไว้ในฐานะปฐมกษัตริย์ ผู้สถาปนาอาณาจักรที่รุ่งเรืองที่สุดแห่งประวัติศาสตร์อุษาคเนย์ ไม่ว่าตำนานการกำเนิดของพระเจ้าอู่ทองจะเป็นเช่นไร ปลายทางแห่งการเดินทางของพระองค์และไพร่พล ก็ได้มาบรรจบลงณชัยภูมิที่พิเศษที่สุดแห่งหนึ่งในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณที่แม่น้ำสามสาย คือแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำป่าสัก และแม่น้ำลพบุรี ไหลมาบรรจบกัน โอบล้อมผืนดินแห่งหนึ่งไว้ จนมีลักษณะเป็นเกาะเมืองตามธรรมชาติ พระปรีชาญาณของพระเจ้าอู่ทองได้ทอดพระเนตรเห็นถึงศักยภาพอันยิ่งใหญ่ของทำเลที่ตั้งแห่งนี้อย่างทะลุปรุโปร่ง ในทางยุทธศาสตร์ การมีแม่น้ำล้อมรอบถึงสามด้านทำให้เกาะเมืองแห่งนี้เป็นปราการธรรมชาติที่ยากแก่การที่ข้าศึกจะเข้าโจมตีได้โดยง่าย เปรียบเสมือนป้อมปราการลอยน้ำขนาดมหึมา ในทางเศรษฐกิจ การตั้งอยู่บนจุดตัดของเส้นทางคมนาคมทางน้ำที่สำคัญ ทำให้สามารถควบคุมการค้าขายที่ล่องขึ้นมาจากปากอ่าวไทย และที่ล่องลงมาจากหัวเมืองทางเหนือได้อย่างสมบูรณ์ และยังเป็นพื้นที่ราบลุ่มอันอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การทำเกษตรกรรม เพื่อเลี้ยงดูผู้คนจำนวนมาก และในทางจิตวิญญาณ บริเวณหนองโสนหรือบึงพระรามแห่งนี้ยังเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มาแต่โบราณ สันนิษฐานว่าเคยเป็นที่ตั้งของเมืองอโยธยาศรีรามเทพนคร ซึ่งเป็นเมืองเก่าแก่ที่มีอยู่ก่อนแล้ว เมื่อทรงพบชัยภูมิอันเป็นมงคลและสมบูรณ์พร้อมเช่นนี้แล้ว พระเจ้าอู่ทองจึงได้ทรงตัดสินพระทัยที่จะสถาปนาเมืองหลวงแห่งใหม่ของพระองค์ขึ้นณที่แห่งนี้ ตามบันทึกในพระราชพงศาวดารกรุงเก่า ฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิติ ซึ่งถือเป็นหลักฐานที่น่าเชื่อถือที่สุด ได้ระบุว่า ศักราช เจ็ดหนึ่งสอง ขาลศก วันศุกร์ ขึ้นหกค่ำเดือนห้า เวลารุ่งแล้ว สามนาวิกา เก้าบาท แรกสถาปนากรุงพระนครศรีอยุธยา วันศุกร์ที่ สี่ มีนาคม พุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม คือวันที่มหานครแห่งใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้นอย่างเป็นทางการ พระเจ้าอู่ทองได้ทรงประกอบพระราชพิธีปราบดาภิเษกขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรใหม่ และทรงเฉลิมพระปรมาภิไธยอย่างเป็นทางการว่า สมเด็จพระรามาธิบดีศรีสุนทร บรมบพิตร พระพุทธเจ้าอยู่หัว แต่ประชาชนทั่วไปยังคงขานพระนามเดิมของพระองค์ด้วยความคุ้นเคยว่า พระเจ้าอู่ทอง พระองค์ได้พระราชทานนามให้แก่ราชธานีแห่งใหม่นี้อย่างไพเราะและมีความหมายอันเป็นมงคลยิ่งว่า กรุงเทพทวารวดีศรีอยุธยา คำว่ากรุงเทพหมายถึงเมืองของเทวดา ทวารวดีเป็นการอ้างอิงถึงอาณาจักรโบราณอันรุ่งเรืองที่เคยตั้งอยู่ในบริเวณนี้ เพื่อแสดงถึงการสืบต่อความยิ่งใหญ่ทางประวัติศาสตร์ และศรีอยุธยามาจากนามของเมืองอโยธยาในวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ ซึ่งเป็นเมืองที่พระรามปกครองและไม่มีผู้ใดสามารถรบชนะได้ เป็นการประกาศถึงความเกรียงไกรและมั่นคงของอาณาจักรใหม่แห่งนี้ การสถาปนากรุงศรีอยุธยาในครั้งนั้น คือการสร้างโลกขึ้นมาใหม่ในเชิงสัญลักษณ์ พระเจ้าอู่ทองได้ทรงนำเอาคติความเชื่อเรื่องศูนย์กลางจักรวาล ตามแบบอย่างของขอมและฮินดูมาใช้ในการวางผังเมือง พระองค์ทรงโปรดให้สร้างพระราชวังหลวงขึ้นเป็นศูนย์กลางของเกาะเมือง และภายในพระราชวังก็ได้ทรงสร้างพระที่นั่งไพฑูรย์มหาปราสาท และพระที่นั่งไพชยนต์มหาปราสาทขึ้น เป็นที่ประทับและที่ออกว่าราชการ ซึ่งเปรียบเสมือนเขาพระสุเมรุอันเป็นที่สถิตขององค์เทวราชา นอกจากการสร้างพระราชวังแล้ว พระองค์ยังทรงให้ความสำคัญกับการสร้างวัดวาอาราม เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจและเป็นสีสง่าของเมือง ทรงโปรดให้สร้างวัดพุทธไทยสวรรค์ขึ้น ณ บริเวณที่ทรงตั้งพลับพลาที่ประทับเมื่อแรกเสด็จมาถึง เพื่อเป็นอนุสรณ์และเป็นพระอารามหลวงแห่งแรกของกรุงศรีอยุธยา และยังทรงสร้างวัดสำคัญอื่นๆ เช่น วัดป่าแก้ว ต่อมาคือวัดใหญ่ชัยมงคล เพื่อเป็นที่พำนักของคณะสงฆ์ฝ่ายอรัญญวาสีที่ทรงอาราธนามาจากลังกา การก่อร่างสร้างเมืองหลวงแห่งใหม่นี้ เป็นโครงการที่ยิ่งใหญ่ และต้องอาศัยทั้งกำลังคน กำลังทรัพย์ และการวางแผนอย่างเป็นระบบอย่างมหาศาล พระเจ้าอู่ทองทรงแสดงให้เห็นถึงพระปรีชาสามารถในการบริหารจัดการ และการระดมผู้คนได้อย่างน่าทึ่ง พระองค์ทรงสามารถหลอมรวมผู้คนจากหลากหลายชาติพันธุ์และวัฒนธรรมที่อพยพตามพระองค์มา ให้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างมหานครแห่งนี้จากผืนดินว่างเปล่า กรุงศรีอยุธยาที่พระเจ้าอู่ทองทรงสถาปนาขึ้นนั้น มีความแตกต่างจากสุโขทัยอย่างชัดเจน ในขณะที่สุโขทัยเป็นเมืองที่เปิดโล่งและเน้นความใกล้ชิดระหว่างกษัตริย์กับประชาชน กรุงศรีอยุธยากลับถูกสร้างขึ้นในลักษณะของมหานคร ที่มีการวางผังเมืองอย่างเป็นระบบ มีพระราชวังและวัดวาอารามที่โอ่อ่าสง่างาม และมีสถานะของกษัตริย์ที่ถูกยกให้สูงขึ้นเป็นเทวราชา หรือสมมุติเทพตามคติขอม ซึ่งสะท้อนถึงวิสัยทัศน์ของพระเจ้าอู่ทองที่ต้องการสร้างอาณาจักรที่มีระเบียบแบบแผน และมีความศักดิ์สิทธิ์น่าเกรงขาม เพื่อให้สามารถปกครองดินแดนอันกว้างใหญ่ และผู้คนอันหลากหลายได้อย่างมีประสิทธิภาพ การกำเนิดขึ้นของกรุงเทพทวารวดีศรีอยุธยาในพศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย เป็นการย้ายศูนย์กลางอำนาจจากทิศเหนือลงมาสู่ที่ราบลุ่มภาคกลางอย่างถาวร และเป็นการเริ่มต้นยุคสมัยใหม่ที่จะนำพาสยามประเทศไปสู่ความรุ่งเรืองในฐานะมหาอำนาจแห่งอุษาคเนย์ในอีกหลายร้อยปีข้างหน้า โดยมีสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง พระเจ้าอู่ทอง เป็นประถมสถาปนิกผู้วางศิลาฤกษ์แรกแห่งความยิ่งใหญ่นี้ด้วยพระองค์เอง เมื่อสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง พระเจ้าอู่ทอง ได้ทรงสถาปนากรุงเทพทวารวดีศรีอยุธยาขึ้นเป็นราชธานีแห่งใหม่แล้วนั้น พระราชภารกิจที่สำคัญยิ่งยวดในลำดับต่อมา คือการวางรากฐานอำนาจการปกครอง และสร้างเสถียรภาพให้แก่อาณาจักรที่เพิ่งถือกำเนิดขึ้นใหม่นี้ให้มีความมั่นคงและเป็นปึกแผ่น รัชสมัยของพระองค์จึงเป็นยุคแห่งการก่อร่างสร้างระเบียบ ทั้งในมิติของการเมือง การทหาร และที่สำคัญอย่างยิ่งคือกฎหมาย ประการแรกคือการสร้างสถานะของกษัตริย์ในรูปแบบใหม่ สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งทรงเล็งเห็นว่าการจะปกครองอาณาจักรที่เกิดจากการหลอมรวมนครรัฐและผู้คนอันหลายหลายนั้นจำเป็นต้องมีศูนย์กลางอำนาจที่ศักดิ์สิทธิ์และน่าเกรงขาม พระองค์จึงทรงนำเอารูปแบบความเชื่อ เรื่องเทวราชา หรือสมมุติเทพ ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากขอมและศาสนาฮินดู มาปรับใช้กับสถาบันกษัตริย์ของอยุธยาอย่างเต็มรูปแบบ พระองค์ทรงเปลี่ยนสถานะของกษัตริย์จากพ่อขุนที่ปกครองแบบพ่อปกครองลูก ดังเช่นในสมัยสุโขทัย มาเป็นพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงเป็นองค์อวตารของเทพเจ้าบนโลกมนุษย์ มีสถานะสูงส่งและอยู่ห่างไกลจากสามัญชน มีการสร้างพระราชพิธีและแบบแผนอันซับซ้อนขึ้นในราชสำนัก เพื่อเสริมสร้างพระบารมีและความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระมหากษัตริย์ การกระทำเช่นนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยสร้างความยำเกรงให้เกิดขึ้นในหมู่ขุนนางและเจ้าเมืองต่างๆเท่านั้น แต่ยังเป็นกุศโลบายที่ทรงพลังในการหลอมรวมจิตใจของไพร่ฟ้าข้าแผ่นดิน ให้มีศูนย์กลางแห่งความจงรักภักดี อยู่ที่องค์พระประมุขเพียงพระองค์เดียว ประการที่สองคือการวางรากฐานระบบการปกครอง แม้ว่าระบบการปกครองแบบจตุสดม เวียง วัง คลังนา จะถูกพัฒนาจนสมบูรณ์แบบในรัชสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถในเวลาต่อมา แต่นักประวัติศาสตร์เชื่อว่า รากฐานของระบบนี้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วในรัชสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง พระองค์ทรงริเริ่มให้มีการแบ่งแยกหน่วยงานราชการออกเป็นกรมกองต่างๆ เพื่อดูแลรับผิดชอบภารกิจเฉพาะด้าน ทำให้การบริหารราชการแผ่นดินมีประสิทธิภาพและเป็นระบบระเบียบมากขึ้นกว่าในอดีต ประการที่สามและเป็นพระราชกรณียกิจที่สำคัญที่สุด คือการวางรากฐานระบบกฎหมาย สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งทรงเป็นกษัตริย์นักกฎหมายพระแรกๆของสยาม ทรงเข้าพระทัยดีว่าการจะสร้างรัฐที่มั่นคงและเป็นธรรมได้นั้นจำเป็นต้องมีกฎหมายเป็นหลักในการปกครอง พระองค์ได้ทรงโปรดให้มีการรวบรวมและชำระกฎหมายเก่าแก่ที่เคยใช้กันมาแต่โบราณ และทรงตรากฎหมายใหม่ๆขึ้น เพื่อให้สอดคล้องกับยุคสมัย แม้ว่าตัวบทกฎหมายดั้งเดิมในรัชสมัยของพระองค์จะไม่ได้หลงเหลือมาถึงปัจจุบัน แต่กฎหมายที่ถูกรวบรวมขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ที่เรียกว่ากฎหมายตราสามดวงนั้น ได้อ้างว่ามีกฎหมายหลายฉบับที่ตราขึ้นโดยสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง เช่น กฎหมายลักษณะพยาน กฎหมายลักษณะอาญาลวง และกฎหมายลักษณะรับฟ้องเป็นต้น การที่พระองค์ทรงให้ความสำคัญกับการบัญญัติกฎหมายเป็นลายลักษณ์อักษรนี้ ถือเป็นก้าวที่สำคัญอย่างยิ่งในการสร้างนิติรัฐ Rule of Law ให้เกิดขึ้นในสยาม เป็นการเปลี่ยนผ่านจากการปกครองที่อาศัยอำนาจส่วนตัวของเจ้าเมือง มาสู่การปกครองที่อาศัยหลักเกณฑ์และกฎหมายที่เป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วทั้งราชอาณาจักร ประการสุดท้ายคือการสร้างความมั่นคงทางทหารและขยายพระราชอาณาเขต ในฐานะปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรใหม่ สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งทรงจำเป็นต้องแสดงแสนยานุภาพทางทหาร เพื่อสร้างความยำเกรงและรวบรวมดินแดนโดยรอบให้เข้ามาอยู่ในอำนาจ พระองค์ทรงดำเนินนโยบายทางทหารอย่างชาญฉลาด โดยทรงผูกสัมพันธ์กับแคว้นสุพรรณภูมิที่เข้มแข็งทางทหาร และร่วมกันขยายอำนาจไปยังดินแดนอื่นๆ เป้าหมายสำคัญที่สุดของพระองค์ คือจักรวรรดิขอมที่เมืองพระนคร นครธม ซึ่งแม้จะเสื่อมอำนาจลงไปมากแล้ว ก็ยังคงเป็นคู่แข่งอำนาจที่สำคัญในภูมิภาค พระองค์จึงทรงส่งพระราชโอรส คือสมเด็จพระราเมศวร และต่อมาคือขุนหลวงพะงั่ว พระเชษฐาของพระมเหสีจากสุพรรณภูมิ ยกทัพไปตีเมืองพระนครถึงสองครั้ง แม้ว่าจะยังไม่สามารถยึดครองได้อย่างเด็ดขาด แต่การรุกรานถึงเมืองหลวงของขอมได้นี้ ก็เป็นการประกาศศักดาของกรุงศรีอยุธยา ในฐานะมหาอำนาจใหม่แห่งอุษาคเนย์ได้อย่างชัดเจน และเป็นการตัดทอนอำนาจของขอมให้หมดสิ้นลงไปอย่างถาวร นอกจากนี้พระองค์ยังทรงพยายามแผ่อิทธิพลขึ้นไปทางเหนือ เพื่อข่มขู่อาณาจักรสุโขทัยที่กำลังอ่อนแอลงอย่างหนัก แม้จะยังไม่สามารถผนวกรวมสุโขทัยได้อย่างสมบูรณ์ในรัชสมัยของพระองค์ แต่ก็ถือเป็นการเริ่มต้นกระบวนการที่กรุงศรีอยุธยาจะค่อยๆ กลืนสุโขทัยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรในที่สุด ตลอดระยะเวลา สิบเก้า ปีแห่งการครองราชย์ สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง พระเจ้าอู่ทอง ได้ทรงอุทิศพระวรกายและพระสติปัญญาทั้งหมด ในการวางรากฐานให้อาณาจักรกรุงศรีอยุธยาในทุกๆด้าน พระองค์ทรงเป็นผู้สร้างระเบียบ ผู้บัญญัติกฎหมาย และผู้กำหนดทิศทางของอาณาจักรที่จะดำรงอยู่ต่อไปอีก สี่ร้อย กว่าปี พระองค์ทรงเปลี่ยนสถานะของผู้นำจากพ่อขุนมาเป็นเทวราชา ทรงเปลี่ยนศูนย์กลางอำนาจมาที่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา และทรงสร้างรัฐที่มีกฎหมายและระบบราชการเป็นเครื่องมือในการปกครอง รากฐานอันมั่นคงนี้เองที่จะทำให้อยุธยาสามารถเติบใหญ่และกลายเป็นมหานครที่ไม่มีใครเทียบได้ในเวลาต่อมา สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง พระเจ้าอู่ทอง เสด็จสวรรคตในปีพุทธศักราช หนึ่งเก้าหนึ่งสอง หลังจากที่ทรงครองราชย์และสร้างกรุงศรีอยุธยามาเป็นระยะเวลา สิบเก้า ปีเต็ม การเสด็จสวรรคตของพระองค์มีได้ทำให้ราชธานีแห่งใหม่นี้ต้องสั่นคลอนหรือล่มสลายลงแต่อย่างใด ตรงกันข้าม รากฐานอันมั่นคงที่พระองค์ได้ทรงวางไว้ในทุกมิติ ทั้งการเมือง การปกครอง กฎหมาย และวัฒนธรรม ได้กลายเป็นฐานอันแข็งแกร่งที่ส่งให้อาณาจักรกรุงศรีอยุธยา สามารถเติบโตและเจริญรุ่งเรืองต่อไปได้อย่างยิ่งใหญ่และยาวนานถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี การจะกล่าวถึงมรดกของพระเจ้าอู่ทองนั้น เราไม่อาจมองเพียงแค่สิ่งก่อสร้าง หรือกฎหมายที่พระองค์ทรงริเริ่มไว้เท่านั้น แต่มรดกที่แท้จริงและยิ่งใหญ่ที่สุดของพระองค์ก็คืออาณาจักรกรุงศรีอยุธยาทั้งหมดนั่นเอง มรดกประการแรกคือกรุงศรีอยุธยาในฐานะศูนย์กลางอำนาจแห่งอุษาคเนย์ชัยภูมิบนเกาะเมืองที่พระองค์ทรงเลือกนั้น ได้พิสูจน์ถึงสายพระเนตรอันยาวไกลอย่างแท้จริง กรุงศรีอยุธยาได้กลายเป็นเวนิสแห่งตะวันออก เป็นศูนย์กลางการค้าทางน้ำที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เป็นจุดนัดพบของพ่อค้าจากจีน ญี่ปุ่น อินเดีย เปอร์เซีย และยุโรป ความมั่งคั่งที่หลั่งไหลเข้ามาจากการค้าได้หล่อเลี้ยงให้อยุธยามีความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจ และสามารถสร้างกองทัพที่ยิ่งใหญ่ เพื่อขยายอำนาจและปกป้องราชอาณาจักรได้อย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างดีและยาวนานถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี มรดกประการที่สองคือรูปแบบการปกครองและสถาบันพระมหากษัตริย์ แนวคิดเรื่องเทวราชาที่พระองค์ทรงนำมาปรับใช้ได้กลายเป็นรากฐานสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยมาอย่างยาวนาน แม้ในสมัยรัตนโกสินทร์จะมีการผสมผสานแนวคิดธรรมราชาเข้ามาด้วย แต่ความศักดิ์สิทธิ์และพระราชอำนาจสูงสุดขององค์พระประมุขก็ยังคงมีรากฐานมาจากคติที่พระเจ้าอู่ทองทรงสถาปนาขึ้น ระบบราชการแบบรวมศูนย์อำนาจที่พระองค์ทรงริเริ่ม ก็ได้ถูกพัฒนาต่อยอดมาเป็นระบบจตุสดมพันธ์และสมุหนายกสมุหกลาโหม ซึ่งเป็นระบบที่มีประสิทธิภาพสูง และทำให้อยุธยาสามารถปกครองดินแดนอันกว้างใหญ่ไพศาลได้สำเร็จ มรดกประการที่สามคือความเป็นรัฐแห่งกฎหมาย การที่พระองค์ทรงให้ความสำคัญกับการบัญญัติกฎหมายเป็นลายลักษณ์อักษร ได้สร้างบรรทัดฐานที่สำคัญให้แก่วงการนิติศาสตร์ของไทย กฎหมายลักษณะต่างๆ ที่เชื่อกันว่ามีต้นกำเนิดในรัชสมัยของพระองค์ ได้กลายเป็นแม่แบบของกฎหมายตราสามดวง และกฎหมายอื่นๆ ในเวลาต่อมา มรดกประการที่สี่คือการหลอมรวมทางวัฒนธรรม กรุงศรีอยุธยาที่พระเจ้าอู่ทองทรงสร้างขึ้นนั้น เป็นศูนย์รวมของความหลากหลายทางวัฒนธรรมอย่างแท้จริง พระองค์ทรงสามารถหลอมรวมเอาศิลปะและวัฒนธรรมของกลุ่มชนต่างๆ ทั้งไทยดั้งเดิม มอญ ขอม และจีน เข้าไว้ด้วยกันได้อย่างลงตัว จนเกิดเป็นศิลปะแบบอู่ทอง และศิลปะอยุธยาที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และมีความงดงามอย่างยิ่ง ความสามารถในการผสมผสานความหลากหลายนี้เอง ที่เป็นเคล็ดลับสำคัญที่ทำให้อยุธยาสามารถเติบใหญ่และมีความยืดหยุ่นทางวัฒนธรรมสูง เมื่อกาลเวลาผ่านไป เรื่องราวของพระเจ้าอู่ทองได้ค่อยๆกลายเป็นตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมา ในฐานะปฐมกษัตริย์และผู้สร้างเมืองที่มีความศักดิ์สิทธิ์และเปี่ยมด้วยบุญญาบารมี พระนามของพระองค์ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์หน้าแรกที่เด็กไทยทุกคนต้องได้เรียนรู้ แม้ว่ากรุงศรีอยุธยาจะถึงการล่มสลายลงในปีพุทธศักราช สองสามหนึ่งศูนย์ แต่จิตวิญญาณและมรดกที่พระเจ้าอู่ทองทรงสร้างไว้นั้นมิได้สูญสิ้นไปไหน สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ผู้ทรงสร้างกรุงธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นมาใหม่ ก็ได้ทรงนำเอารูปแบบการปกครอง กฎหมายและวัฒนธรรมของอยุธยามาเป็นต้นแบบในการสร้างราชธานีแห่งใหม่แทบทั้งสิ้น อาจกล่าวได้ว่ากรุงเทพมหานครในปัจจุบันก็คือผู้สืบทอดมรดกทางอารยธรรมโดยตรงจากกรุงศรีอยุธยาที่พระเจ้าอู่ทองทรงสถาปนาขึ้นนั่นเอง ในปัจจุบันอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาที่เต็มไปด้วยซากปราสาทราชวังและวัดวาอารามอันงดงาม แม้จะอยู่ในสภาพปรักหักพัง แต่ก็ยังคงตั้งตระหง่านเป็นอนุสรณ์สถานอันยิ่งใหญ่ที่คอยย้ำเตือนให้คนรุ่นหลังได้รำลึกถึงความรุ่งเรืองในอดีต และรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระปฐมกษัตริย์ผู้ทรงมีพระนามว่า สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง พระเจ้าอู่ทอง พระราชประวัติของพระองค์คือบทพิสูจน์ว่าผู้นำที่ยิ่งใหญ่นั้นไม่จำเป็นต้องมีชาติกำเนิดที่ชัดเจนเสมอไป แต่ความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงนั้นวัดกันที่การกระทำและวิสัยทัศน์ที่สามารถสร้างสรรค์สิ่งที่ยั่งยืนและเป็นคุณูปการอันใหญ่หลวงให้แก่คนรุ่นหลังได้สืบไป และมรดกที่ชื่อว่ากรุงศรีอยุธยาก็คือเครื่องยืนยันในความยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่ไม่มีวันลบเลือน